อ่ะเรามาดูฟังเรื่อง Case Study กันต่อก่อนนั่งธรรมะ คงจะเล่าย่อๆผู้ส่ง Case Study มาได้เขียนมาอย่างนี้นะจ๊ะ อ่านไปเรื่อยๆฟังต้องต้องยาวสักนิดหนึ่ง
ครับ
เราจะได้เข้าใจ
ครับ
แล้วก็เผื่อไว้ทางบ้านที่เขาไม่เห็นภาพ จะได้ยินเสียงด้วย เมื่อเร็วๆนี้นะมีกรณีแม่และลูกเสียชีวิต เรื่องนี้ส่งมาเดือนพฤศจิกายนนะ
ครับ
มันกี่เดือนกันไปแล้วเนี่ย
หกเดือน
พฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาหกเดือน
หกเดือน
โอ้ เพิ่งเห็นเนี่ย ภายใน case study นี้ส่งมานานแล้วนะเรื่องที่เขาเล่ากับเรามานานแล้วนะ
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้มีกรณีแม่และลูกเสียชีวิต ระหว่างการคลอดเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์ตามที่แนบมาด้วยเจ้าค่ะ ทำให้ลูกนึกถึงว่าเป็นกรณีเดียวกับลูกเมื่อหกปีก่อน
อ๋อ
ที่ลูกสามารถช่วงชิงเวลาของชีวิตกลับมาได้ และขออนุญาตมาถ่ายทอดเพื่อเป็น case study เจ้าค่ะ ลูกอายุสี่สิบสี่ปี มีบุตรสาวสองคนอายุสิบหกและสิบห้าปี เริ่มเข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าสองเก้า ถึงสองห้าสามศูนย์ ในช่วงนั้น ขณะนั้นยังเป็นแอร์โฮสเตสอยู่เจ้าค่ะ ปีพ.ศ. สองห้าสามแปด ลูกได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่สาม จึงหยุดบินแล้วก็ย้ายมาอยู่หน่วยงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
ช่วงนั้นเพิ่งเสร็จงานกฐินของวัดได้ไม่กี่วัน จึงหวังว่าจะได้เด็กดีมาเกิดด้วย แล้วก็ได้รีบสร้างองค์พระประจำธรรมกายประจำตัวให้ลูกทันที เมื่ออายุครรภ์เพียงสามสัปดาห์ โดยตั้งชื่อลูก ด้วยคำที่เป็นสิริมงคล แม้จะยังไม่ทราบว่าลูกเป็นหญิงหรือชาย แต่เมื่อได้ตรวจอุลตราซาวด์เมื่อตอนหกเดือน จึงได้ทราบว่าเป็นลูกชาย ซึ่งลูกก็ดีใจมากหวังจะให้เขาเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อไปเมื่อเติบใหญ่ ตลอดระยะเวลาที่ตั้งครรภ์ ลูกได้ตั้งใจให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนามาโดยตลอด ตั้งแต่ตั้งครรภ์ลูกคนนี้ สามีลูกก็เริ่มให้ลูกได้มาวัดทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนได้โดยสะดวก
ครับ
ไม่ห้ามปรามดังแต่ก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าต่อลูกอย่างที่สุด เช้าวันที่สิบสี่สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นวันที่คุณหมอนัดที่มาเตรียมการคลอด เนื่องจากเลยกำหนดคลอดมาหลายวันแล้ว
อ๋อ
จึงต้องให้ยาเร่งให้มดลูกบีบตัว โดยให้ผ่านทางน้ำเกลือ เวลาผ่านไปได้ชั่วโมงเศษ มดลูกเริ่มบีบตัวและถุงน้ำคร่ำแตก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานก็จะได้เวลาใกล้คลอดเต็มที น้องพยาบาลฝึกหัดได้มานั่งข้างๆ เพื่อตรวจอาการบีบตัวของมดลูก ซึ่งเริ่มบีบตัวถี่มากขึ้น แต่กลับเป็นว่าลูกเริ่มรู้สึกอึดอัด แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนว่ามีใครเอามือเหล็กเข้ามาบีบควักหัวใจ จากนั้นก็เริ่มปวดร้าวไปทั่วกะโหลกศีรษะ ปวดร้าวอย่างรุนแรงไล่ลงมาถึงต้นคอกระดูกสันหลัง ความรู้สึกตอนนั้นถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันนี่ นึกถึงความรู้เก่าๆว่าน้ำเกลือเดินเร็วไปหรือเปล่า เพราะลูกเรียนจบจากพยาบาลมาเจ้าค่ะ แต่เมื่อมองดูน้ำเกลือที่หยดลงมาอย่างช้าๆก็คิดว่าคงจะไม่ใช่ ในขณะที่อาการหนักขึ้นหายใจติดขัดทุรนทุราย จึงรีบบอกน้องพยาบาลให้ไปตามหัวหน้าเวรมา พอมาถึงเขาก็รีบให้ออกซิเจนและรีบตามหมอมาทันที ตั้งแต่เริ่มมีอาการ ลูกมีสติตลอด เมื่อไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองที่ค่อนข้างร้ายแรงมาก จึงรีบเอาใจจรดศูนย์กลางกายตรึกนึกถึงองค์พระ ปกติแล้วลูกจะสามารถตรึกนึกถึงองค์พระได้ใหญ่ใสสว่างและก็ชัดเจน แต่วันนั้นองค์พระที่ลูกเห็น เป็นเพียงองค์ใหญ่กว่าตัวเองเล็กน้อยสลัวสลัว ไม่ชัดเจนไม่ใสสว่าง แต่ก็ยังพอเห็นองค์ท่านอยู่ที่กลางกายได้ตลอด สักครู่อาการหายใจติดขัดก็ค่อยยังชั่ว คุณหมอมาถึงพอดี พอตรวจอาการแล้วฟังหัวใจลูกในท้องก็พบว่าอยู่ในขั้นวิกฤต คุณหมอรีบส่งเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วน ขณะเดียวกันอาการของลูกก็เริ่มทรุดลง เริ่มหนาวสั่นหนาวสะท้านมากขึ้น ผ้าห่มผ้าห่มสองสามผืนก็ยังไม่พอ พยาบาลวิ่งไปเอาผ้าห่มมาให้อีกสี่ห้าผืน ตัวลูกก็สั่นอย่างแรงแล้วก็ควบคุมไม่ได้ เวลานั้นโกลาหลไปทั่ว หมอและพยาบาลต่างรีบนำตัวลูกเข้าห้องผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิต น่าแปลก ที่ความรู้สึกของลูกตอนนั้นน่ะ ไม่กลัวอะไรเลย ไม่ได้นึกถึงความตาย นึกถึงแต่องค์พระ ตลอดเวลา นึกสงสัยอยู่นิดเดียวว่าทำไมองค์พระท่านน่ะมัวจัง จำคำพูดสุดท้ายที่พูดบนเตียงผ่าตัดได้ว่าหนาวจังเลย ก่อนจะหมดสติไปเพราะยาสลบ เมื่อฟื้นขึ้นมาในตอนเย็นจึงได้ทราบว่าอาการที่เกิดขึ้นนั้นคือ น้ำคร่ำที่หล่อเลี้ยงเด็กหลุดแทรกเข้าไปในกระแสเลือด ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอม ทำให้ร่างกายและสมองขาดออกซิเจนถึงตายได้ เป็นอาการแทรกซ้อนในการคลอดที่ไม่สามารถป้องกันและแก้ไขได้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้ที่พบมักจะเสียชีวิตหรือไม่ก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิสา เพราะสมองตายจากการขาดออกซิเจน ลูกได้ถามหมอว่าเจอเคสอย่างนี้บ่อยหรือไม่ คุณหมอบอกว่าลูกเป็นเคสที่สองของโรงพยาบาล
โอ้
ซึ่งเคสแรกเกิดเมื่อยี่สิบปีมาแล้ว และผลก็คือเสียชีวิตทั้งแม่และลูก
โอ้
ลูกมีคำตอบเดียวกับตัวเอง สำหรับการรอดชีวิตในครั้งนั้นคือบุญ ลูกสามารถช่วงชิงวินาทีแห่งความเป็นความตาย ระหว่างภพภูมิมนุษย์กับภพภูมิอื่น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าค่ะว่าจะเป็นภพภูมิอะไร ก็คงเพราะบุญจากการตรึกนึกถึงพระธรรมกายที่ศูนย์กลางกายไว้ได้ตลอด ในช่วงเวลาวิกฤตนั่นเอง ส่วนลูกชายของลูกนั้น เขามีชีวิตอยู่ได้เพียงสองวันก็ละโลกไปเพราะโลหิตเป็นพิษ
โอ้
แล้วก็ออกมาตัวเขาเองมีความพิการคือหัวใจอยู่ข้างขวา ไส้เลื่อนออกมาทางสะดือ
โอ้
และมือทั้งสองข้างพิการ ความทุกข์จากการสูญเสียลูกชายในครั้งนั้นมหาศาลเกินที่จะบรรยาย เพราะตั้งความหวังกับเขาไว้มาก และไม่มีสัญญาณการใดที่สอเขาว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
ครับ
จะพลิกตำราธรรมะบทใดๆมาช่วยเยียวยา บรรเทาความเศร้าโศกแต่ครั้งนั้นก็หาเป็นผลไม่
ครับ
เสียชื่อลูกศิษย์วัดหมดเลยเจ้าค่ะ เข้าวัดมาเสียเปล่ากลับคิดไม่ได้คิดไม่เป็น แต่ครั้นได้มากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อกล่าวไว้ประโยคหนึ่งว่า เขาทำบุญมาแค่นี้
ครับ
เพียงประโยคนี้ประโยคเดียวก็ทำให้ลูกหยุดคิดได้ทันที เขาคงจะมีเวรปาณาติบาตติดตัวมามากทีเดียว นี่ก็คือเหตุการณ์ของศึกชิงภพที่เกิดขึ้นกับตัวลูกเมื่อหกปีกว่ามาแล้วเจ้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของคุณพ่อของลูก ท่านเสียชีวิตไปเมื่อปีสามเจ็ด เป็นมะเร็งปอดและตัดปอดไปหนึ่งข้าง อยู่มาได้สิบปี โดยมะเร็งไม่แพร่กระจาย แต่วันหนึ่งท่านไม่สบายหอบมาก ส่งโรงพยาบาลแล้วให้ออกซิเจนไม่ทัน ทำให้สมองตาย และอยู่โดยใช้เครื่องช่วยหายใจอีกหนึ่งเดือนก็เสียชีวิต คุณพ่อเกิดในตระกูลขุนนางที่เป็นเจ้าเมืองมาถึงเจ็ดชั่วคน เป็นเจ้าของคอกม้าแข่งหลายคอก แล้วก็มีภรรยาหลายคน คุณแม่ของลูกเป็นภรรยาที่จดทะเบียน คุณพ่อเคยได้มีโอกาสมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองครั้ง หลวงพ่อทั้งสอง ครั้งหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้กล่าวถึงเวรของการนำม้ามาแข่ง ซึ่งต้องเคี่ยนต้องตีมัน
ครับ
ให้เร่งฝีเท้าให้ชนะตัวอื่นๆให้ได้ เพื่อจะนำมาซึ่งเงินรางวัลก้อนงามแก่เจ้าของคอก แต่กว่าจะเข้าเส้นชัยม้าก็หอบแทบขาดใจ
ครับ
หลายตัวเส้นใจตาคาสนามก็มี แต่คุณพ่อก็แย้งว่าท่านทำให้คนมีงานทำ
อ๋อ
แต่แล้วอาการเมื่อใกล้สิ้นลมของท่านก็มีอาการใกล้เคียงกับม้าแข่งเหล่านั้น
โอ้
ท่านหอบเพราะเพราะร่างกายขาดออกซิเจน เหมือนดังเช่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเคยกล่าวไว้ไม่มีผิด ลูกได้แต่หวังว่าการที่ท่านได้เป็นเจ้าของพระธรรมกายประจำตัว องค์พระบนโดมซื้อที่ดินสร้างธุดงคสถาน ถวายทองคำสร้างรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำจะพอช่วยท่านได้บ้างเจ้าค่ะ ยาวหน่อยเลยเร่งอ่าน
ครับ
ฟังรู้เรื่องป่ะจ๊ะ
รู้ครับ
ชีวิตของลูกทุกหนักได้ผ่านมาหมดแล้ว ทุกหนักที่สุด ของคนที่เป็นลูก คือ สูญเสียผู้ให้กำเนิดคือคุณพ่อ ทุกข์ที่สุดของคนที่เป็นแม่ คือสูญเสียลูก
ครับ
ทุกข์ที่สุดของคนที่เป็นเมียคือ ต้องใช้สามีร่วมกับคนอื่น
อ่า
อีกทั้งเคยช่วงชิงกับความตายมาแล้ว
โอ้
จากนี้ไปลูกจึงมองสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเป็นเรื่องเล็กไปหมด
ครับ
ดังเช่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้เคยกล่าวไว้ว่า ล้วนแต่เป็นเรื่องกะโหลกกะลา จะมีเรื่องใหญ่เพียงเรื่องเดียวก็คือ ทำอย่างไรจึงจะตามติดหลวงพ่อและคุณยายในการสร้างบารมีไปได้ตลอด
ครับ
กรณีเช่นลูกจะเกิดเหตุการณ์ระหว่างการคลอดนั้นมีโอกาสเกิดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งในหมื่นในสองหมื่น และเมื่อเกิดแล้วก็มีโอกาสรอดเพียงหนึ่งในล้าน โดยที่โลกเป็นหนึ่งในนั้นก็เพราะได้มีโอกาสเข้าวัดได้มีโอกาสศึกษาวิชาธรรมกายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง ลูกจึงขอกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสอง และมีคำถาม ที่จะกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนี้เจ้าค่ะ หนึ่งลูกของลูกของลูกเขาได้ทำกรรมอะไรมา สองสาเหตุที่ลูกรอดตายได้เพราะจากบุญที่ตึกและลึกถึงองค์พระใช่ไหมเจ้าคะ สามคุณพ่อของลูกขณะนี้มีความสุขดีอยู่หรือไม่ ได้ไปสู่สุคติหรือทุคติ สี่ในอดีตลูกได้ทำกรรมอันใดจึงมีเหตุได้รับทุกข์ดังข้างต้น
ครับ
ห้าบุญใดที่จะทำคุณพ่อได้รับความสุข และทำให้ลูกมีมีชีวิตที่มีความสุขที่มากขึ้น อ่าโอ้โหเยอะแยะเลย
ครับ
อ่านเร็วนี่รู้เรื่องไหม
รู้ครับ
คือต้องเร่งเวลานะเพราะมันจะถึงเวลานะ อ่า เอาคนเลยนะ เรื่องนี้คือเรื่องฝันในฝัน
ครับ
ออกรายการทุกครั้งคือฝันในฝัน
ครับ
ลูกชายที่ตายน่ะ เคยเกิด เป็นเศษกรรม ที่เพิ่งพ้นมาจากนรกแล้ว
โอ้
ตายงี้มาตั้งหลายชาติ
โอ้
ตอนนี้ก็ ตายแล้วก็ ไปเกิดเป็นมนุษย์
อ๋อ
แต่ก็แท้งตายไปบ้าง คลอดออกมาแล้วก็พิการแล้วก็ตาย
อ๋อ
นับจากหกปีนี่นะภายในหกปีเนี่ย
อ๋อ
มาแล้วสี่ครั้ง
อ๋อ
แท้งตายแท้งตาย ออกมาพิการตายเนี่ย นับกันไปเลยเนี่ยภายในหกปีเนี่ยสี่ครั้ง
ครับอ่า
แต่แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นครั้งที่ห้า
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่
ครับ
เป็นผู้ชาย ได้สักขวบ
อ๋อ
นิดนิด
ครับ
แต่ก็จะอายุสั้น
อ๋อ
เพราะ มีเศษกรรม ส่วนส่วนของกรรมเราไปใช้มาแล้ว
ครับ
ลูกชายคนนี้เคยเป็นอดีตสามีในชาติก่อน
อ๋อ
เราจะเห็นว่าการ ผลัดเปลี่ยนเวียนวนในสังสารวัฏนี่ มันอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องซับซ้อน
ครับ
ที่จะต้องศึกษากันนะจ๊ะ เคยเกิดเป็นอดีตในอดีตชาติเคยเป็น สามี เป็นขุนนาง ชอบล่าสัตว์ เป็นเกมกีฬา
อ๋อ
ด้วยอาวุธในสมัยนั้นซึ่งยังไม่ทันสมัย
ครับ
ใช้ธนูใช้อะไรพวกนั้น ซึ่งเป็นทั้งสัตว์ธรรมดาและก็สัตว์แม่ลูกอ่อน
โอ้
เช่น กวางท้องแก่มึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้กรรมวิบากกรรมที่ปาณาติบาตนี่แหละ จึงทำให้อายุสั้น
ครับ
เกิดตายเกิดตายเกิดตาย ตายอยู่ในครรภ์ออกมาตายหรือแท้งตายก็ ปาณาติบาตสัตว์แม่ลูกอ่อนอะไรอย่างนั้น
ครับ
ซ้ำๆเป็นอาจินกรรมนะ
โอ
ถ้าถือเป็นเกมกีฬา
้ ครับ
แล้วก็ ผู้ที่เป็นเจ้าของ Case Study ส่งมาชาตินั้นก็เป็นคนดี เป็นคนที่จิตใจงดงาม
ครับ
มีศีลมีธรรม สามีซึ่งเป็นขุนนางเนี่ยไปล่าสัตว์เป็นเกมกีฬา ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ารักสามีไม่ขัดใจ
อ๋อ
แต่ว่าก็จะมีเศษกรรมอยู่นิดหนึ่ง คือพอล่าสัตว์ถลกหนังอะไรเสร็จแล้วก็เอามา ไว้ที่บ้านบางเขาก็แขวนประดับอะไรต่างๆรู้สึกว่าเออมันก็สวยดีเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ไอ้ตรงนี้นิดเดียวนี่แหละ
อ๋อ
จึงต้องมาเจอกันอีกเนี่ย
ครับ
เมื่อ เวียนว่ายตายเกิดกันยาวนานกันมาเลยเนี่ย กรรมประจวบเหมาะมาเจอกันเข้า และส่วนที่ตัวเองเนี่ยเจ้าของ Case Study ได้รอดชีวิตมาเนี่ย สับสนไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ครับ
เจ้าของ Case Study ที่เป็นแม่ในชาติปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ที่รอดชีวิตมาได้ก็เพราะ ทานศีลภาวนาคือบุญในปัจจุบันนั่นเอง
โอ้
แล้วก็ไม่ได้มีกรรมไปร่วมฆ่าเขา
ครับ
ล่าสัตว์อะไรต่างๆเป็นแต่เพียงไม่ขัดใจสามีเนี่ย
ครับ
เห็นไม่ชอบก็ก็ตามใจ
ครับ
แต่ก็ยินดี บ้างนิดหน่อย เห็นเขาสัตว์เออเออไอตัวนี้ก็งามดี
อ๋อ
เออหนังนี่ก็ดีอะไรเนี่ย
ครับ
ที่ใช้สามีร่วมกับคนอื่นก็เพราะว่า ในอดีตก่อนชาติที่จะเกิด เป็น มันจะสับสนหรือเปล่านะก่อนชาติที่จะเกิดมาเป็นภรรยาของอดีตสามี
ครับ
ที่มาเกิดเป็นลูกอะ
ครับ
เกิดเคยเป็นผู้ชายรูปหล่อ
ครับ
เจ้าชู้ในกรรมประเภทนี้จะเป็นกรรมเจ้าชู้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
แต่พอเกิดนานมากแล้วกรรมนานนั้นนะ
ครับ
มาส่งผล พอไปทำให้เขาครอบครัวเขาก็มีปัญหาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ชาตินี้ก็มีภรรยาหลายคนด้วยตัวเองแหละ
โอ้
เจ้าของ Case Study นี่ก็กรรมเจ้าชู้ ส่วนแม่ ของเจ้าของ Case Study ก็เหมือนกันแหละมีเศษกรรมเจ้าชู้เหมือนกัน
โอ้
เป็นกรรมเจ้าชู้ตามทันหรือเปล่าเนี่ยนี่หลวงพ่อเร่งเล่านะเพราะเวลามันไม่พอ
ครับ ทันครับ
คือทั้งคุณแม่คุณลูกเนี่ย มีเศษกรรมของเจ้าชู้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ส่วนคุณพ่อของเจ้าของ Case Study เนี่ย ซึ่งตอนนี้ละโลกไปแล้ว
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
ที่เป็นเจ้าของคอกม้าเยอะแยะเนี่ย
เจ้าของคอกม้าครับ ทานครับ
จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ก่อนตายนั่นน่ะ เห็นกรรมนิมิต กรรมนิมิตไอตอนช่วงสุดท้ายนะ
ครับ
ก่อนที่จะถอดกายนะ
ครับ
ทั้งๆที่หลับๆตื่นๆกายหยาบเนี่ยรู้ตัวมารู้ตัวบ้างแต่ตอนจะถอดกายนั่นแหละ
ครับ
เห็นกรรมนิมิตเป็น ทุ่งหญ้าสีเขียว
โอ้
สวย
ครับ
และก็ม้า
อ๋อ
สวยทีเดียวแหละ
ครับ
เห็นตลอดเวลาเลยมามามา
โอ้
เลย ไปเกิดเป็นม้าตัวเมีย
อ๋อ
เป็นม้าตัวเมีย สีน้ำตาลออก เหลือบทองนิดๆขนน่ะขนนั่นน่ะ
โอ้ ครับ
ที่เป็นม้าตัวเมียกับเพราะกรรมเจ้าชู้แหละ
ครับ
แม้ไปเกิดเป็นม้าก็ยังเป็นม้าผู้หญิง
โอ้
ยังเรดี้ม้า
<laughs>
แต่ว่าสง่างาม มีขนสง่ารูปร่างท่วงทีสง่า
ครับ
เพราะบุญปัจจุบันที่ทำไว้
อ๋อ
แต่ว่าวิบากกรรมนี้ไปส่งผลให้
ครับ
ไปเกิดเป็นม้าก่อนเพราะใจคุ้นกับม้า แล้วก็จะเป็นม้าอย่างนี้ในอีกหลายครั้งทีเดียว
โอ้
ตอนนี้ก็ยังเป็นม้าอยู่นะลูกนะตอนนี้
โอ้
แต่สง่างามทีเดียวแหละ เมื่อลูกชายไปเกิดเป็นมนุษย์อย่างนั้น พ่อ ของตัวเองไปเกิดเป็นม้าเนี่ย
ครับ
จะทำบุญอะไรมันก็ ไปไม่ถึงแต่ว่าบุญจะไปคอยเอาไว้
ครับ
ก็ทำไปเถิด
ครับ
สักวันหนึ่งเมื่อ พ้นกระแสกรรมแล้วเนี่ยก็คงจะได้รับบุญที่
ครับ
อุทิศส่วนกุศลไปให้ ส่วนตัวเองนั่นแหละ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นก็ สั่งสมบุญบารมีให้มากทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา นี่ก็เป็น Case Study สำหรับวันนี้ย่อๆอย่างรวบรัด
ครับ
เพราะเวลาไม่คอยนะจ๊ะ
ครับ
ถ้าคิดถึง
ครับ
ก็ต้องคิดถึงให้มันถูกหลักวิชา
ครับ
คิดถึงก็ต้องไปถึง
ครับ
ไปถึงให้เห็นหน้านะ ได้เห็นหน้าได้พูดจาจึงจะเรียกว่าคิดถึง
อ่า
เรียกว่า บรรพบุรุษบุพการีของเราคนไหนเนี่ยอยู่ภพภูมิไหนถ้าคิดถึงคิดแล้วต้องไปให้ถึง
ครับ
แต่จะไปถึงได้นั้นน่ะต้องฝันในฝันเป็น
ครับ
นะจ๊ะ